สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามนะคะ จะเป็นคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่ลูกค้าถามเกี่ยวกับเลเซอร์ลบคิ้วกันเข้ามาเยอะนะคะ เรามาเริ่มกับคำถามที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ลูกค้าก็จะชอบถามกันนะคะว่าเลเซอร์ไปแล้วขนคิ้วหายไหม ค่ะ ทางร้านก็จะตอบได้เลยนะคะว่าขนคิ้วไม่หายค่ะ ขนคิ้วไม่หายแน่นอนค่ะ และคำถามต่อไปนะคะลบกี่ครั้งถึงจะหมด คิ้วถึงจะจาง ถึงจะกลับมาเหมือนเดิม ค่ะ ก็ตอบว่าขึ้นอยู่กับความเข้มของสีคิ้วเดิมนะคะ บางคนนะคะอาจจะหกครั้ง หรือบางคนก็อาจจะมากกว่าสิบครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสีคิ้วเดิมของลูกค้าเข้มมากแค่ไหนนะคะ และหลังจากที่ลบไปแต่งหน้าได้ไหม ค่ะ พี่ช่างก็ขอแนะนำเลยนะคะว่าการแต่งหน้านะคะ หลังจากที่ลบเลเซอร์ไปแล้ว แนะนำให้ห่างประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วค่อยแต่งหน้านะคะ และหลังจากที่ลบไปแล้ว เราจะมาลบคิ้วในครั้งต่อไปควรห่างกันกี่วัน ค่ะ อันนี้นะคะ ก็แนะนำว่าควรห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะคะ และถ้าสนใจที่จะลบรอยสักกับทางร้านนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้า อันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดของโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก หก หนึ่ง สี่ หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาคุยกันได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก หก หนึ่ง สี่ นะคะ และสถานที่ตั้งของร้านสักคิ้ว Renaissance Brows ของเรานะคะ อยู่ที่เส้นเลี่ยงหนองมนนะคะ บางแสนชลบุรีนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ก่อนถึงแยกไฟแดงใหญ่ที่จะไปศรีราชาบางพระนะคะ
앞으로도 응원할게 이제
ยังไงก็แอดไลน์หรือโทรมาคุยปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ แล้วพบกันที่ร้านนะคะ สวัสดีค่ะ
넌 나를 보며 애써 어색하게 웃음 지어. 그리고는 그 끝에서 이별을 말해. 근데 왜 그 안에 네가 혼자 받은 상처들이 보여. 다들 그렇게 떠난 후에 알게 된대. 행복한 꿈에서 깨어나야 후회한대. 너에 대한 기억을 떠올릴 때면 아마 조금 긴 꿈을 꾼 건 아닐까.
꿈은 아닐 거라 생각해. 어렴풋한 기억이 꼭 꿈만 같지만 어색한 안녕, 익숙한 안녕, 잘 지.